อยากกินนะเด้พี่น้องเอ้ย สละมากๆได้พี่น้องกินกับข้าวนะพี่น้องเฮา สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมื้อนี้มาพบกันกับสลาอีกแล้ววันนี้สลาก็ได้มะม่วงสุกมาเด้อพี่น้องเนาะนี่ เต็มกระสามเลยมีแต่น้อยสุกๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้สลาก็ว่าสิมาเฮ็ดมะม่วงแผ่นนั่นเองพี่น้องหวังว่าพี่น้องก็เคยเฮ็ดหรือว่าเคยกินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสลาก็สิมาบอกวิธีเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮาก็สิ เอาเปลือกมันออกเนาะเอาเปลือกออกแล้วเขาก็สิฝานๆใส่หม้อเลยเนาะพี่น้องเนาะให้มันเป็นเละๆหั้นนะแล้วเฮาก็ คันมันมีน้ำมะม่วงแล้วเราก็บ่ต้องใส่น้ำเนาะถ้ามะม่วงมันหวานมันบ่ส้มหั้นนะเราก็บ่ใส่กะทิบ่ใส่น้ำตาลก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะมันมีความมันความหวานอยู่ในนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคตอนนี้เราก็มาเฮ็ดนำกันเลยเนาะ ร้อน อากาศร้อนหลายพี่น้องเดี๋ยวสละสิมาฝานเปลือกให้เบิ่งก่อนเนาะ มันอยากสิเป็นเน่าเนาะพี่น้องเบื้องก้นมันเนาะมันดำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าพี่น้องก็คือสิเคยเฮ็ดเคยกินเนาะพี่น้องเนาะถ้าไผเฮ็ดบ่เป็นก็มาเฮ็ด เบิ่งตามสลาเฮ็ดเลยก็ได้เนาะมันกินได้อยู่ดอกพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมันก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้องที่สลาจะเฮ็ดหมากม่วงแขวนเนาะ บ่รู้มันสิเป็นแนวใดสิกินได้หรือบ่ แต่ว่าสลาก็มาเบิ่งสูตรนำเขาเจ้าเฮ็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดถ้าว่าเรา อยากได้ให้มันมันหั้นนะใส่กะทิก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ให้มันหวานกว่านี้เราก็ใส่น้ำตาลลงไปแต่ว่านี่มะม่วงมันก็หวานเนาะเพราะมันมันสุกแห้งเนาะพี่น้องมันเละเบิดไป แบบนี้นะพี่น้องนะโอเคเนาะตอนนี้เราก็เอาหน่วยใหญ่เนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเราก็เอาเปลือกมันออกให้เบิดแล้วก็ พักๆลงให้มันเป็นเอเละหั้นนะพี่น้องหลังจากนั้นจังดังไฟต้มเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้อากาศก็ร้อนหลายพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนร้อนอยู่พี่ฝนบ่ได้ตกเนาะพี่น้องตั้งแต่มื้อที่สาระตกกะนะพี่น้องฝนบ่ตกเลย จนฮอดปัจจุบัน อากาศร้อนหลายแป้งสิออกก็บ่จัก <laughs> ร้อนร้อน โอ้ มันเละโพดเนาะพี่น้อง มะม่วงนี่ก็เก็บมาแต่มื้อก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเป็นมะม่วงดิบนะมันบ่สุกคากกเนาะก็เลยบ่มไว้ให้มันสุก แล้วเราก็ค่อยมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง เฮ็ดแบบเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຟັກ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  ຫຼັงจากนี้เราเอาในมันไปตากเนาะพี่น้อง <laughs> คันว่าดุอะนะ เอาในไปตาก เราก็ปลูกไว้เฮ็ดแนวว่าซั้น เป็นเอเละเลยเนาะพี่น้อง มันจั่งสำบายเนาะ บัดเวลามันจั่งเป็นแผ่นหั้นนะ เวลาเราต้มมันจั่ง หยังเขาเอิ้นมันจั่งเละ เรามาใส่กระตากให้มันเป็นแผ่นเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นว่ามะม่วงแพนกินกับข้าวแซ่บแซ่บ ว้าว คือสิหวานเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันหอมหอมดี มะม่วงอิหยังว่าเขาเอิ้นตัวนี้นี่ มะม่วง ม่วงนางบ่ น่าจะแม่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สุดยอดนะ เฮ็ดให้มันละเอียดเลย <laughs> บ่ให้เหลือ <laughs> นี่ มะม่วงก็ก็สิประมาณซาวหน่วยหรือว่าซาวปลายกว่าหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ มันได้บ่หลายหั้นนะ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณสิได้จักจักแผนเนาะ สิได้อยู่บ่สามห้าแผนเนาะพี่น้อง บ่ส่งเนาะ อาจอาจจะน้อยกว่านั้น เราเฮ็ดการผ่านให้ เฮ็ดแบบเก่าแล้วนะ ให้เบิดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้เบิดเบิดเลย เราจั่งมาดังไฟต้มบาดเดียวเนาะพี่น้อง ตอนนี้อากาศก็ร้อนมากมาก ร้อนหลายเนาะพี่น้อง อากาศเนาะ ร้อนอ้าว ฝนบ่ตก เห็นในข่าวว่าสิตกมื้อนี้หากบ่ได้ตกเนาะพี่น้องเนาะ มีลมซื่อๆ พอได้เย็นเนาะ พอได้หายใจได้ เพราะว่าแต่ละมื้อหายใจสิบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อากาศมันร้อนโพด อากาศโพดร้อนเลย ที่ลาวนะพี่น้อง อากาศร้อนหลาย ฝนก็บ่ตกเนาะ ตกกะก็ปะซื่อๆเนาะพี่น้อง สิเป็นแนวใดยังบ่รู้กันเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งตะกร้ามื้อก่อนก็โอ้ยแห้งแล้ง กะมันโป่งมาแล้วมันก็เหี่ยวเหี่ยวพี่น้อง เพราะว่ามันแดดหลายเนาะ อากาศร้อน แต่อย่างไรมันสิแล้วพี่น้องเอ้ยเหงื่อออก <laughs> ก็มันสิแล้วเฮ็ดผู้เดียวเนาะสาวไปคนใดเป็นลมมาจากนี่พี่น้องอากาศก็ร้อนหลาย โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้สลาเฮ็ดก็ใกล้สิแล้วเนาะ <coughs> ยังประมาณ สามสี่หมากเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ เป็นลมเลยพี่น้องร้อน <laughs> ขอเวลาพักผ่อนแป๊บหนึ่ง ใจมาได้ฝนสิตกเนาะพี่น้อง สิเป็นลมบ่แม่นย้อนว่าสละเฮ็ดอันนี้ได้เนาะพี่น้องมันย้อนว่าอากาศมันร้อนหลายพี่น้องเอ้ยจังได๋ฝนสิตกเนาะหากมื้อนึงนั่นคือยินเสียงฟ้าร้องเนาะ ฝนอาจจะตกเนาะพี่น้องเนาะตกก็คือสิดีรอท่าตั้งปีแล้ว ฝนบ่มาจักเทื่อ อันนี้เราก็มาสืบต่อเฮ็ดเนาะให้มันแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็สิต้มเนาะย้านฝนตกว่าซั่น ย้านฝนตกว่าซั่นทั้งที่เราคอยตั้งโดนพี่น้องเอ้ย นี่เนาะน้ำหลายๆพี่น้องบ่ต้องหาใส่น้ำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำมะม่วงมันหลายโพดแหละมันคือสิหวานเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งหน้าตามันก็ อืมคือเจ้าของนี่ล่ะว่าซั่น <laughs> หน้าตาก็คือเจ้าของนี่ล่ะเจ้าของเป็นจั่งใดหน้าตาก็เป็นแนวนั้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย สารหอมเนาะ หอมหอม อยากให้มัน ตอนสุดท้ายมันเด้เนาะพี่น้องเอ้ย อยากกินแล้ว <laughs> กำลังเฮ็ดอยากกินแล้ว ฟักมานับมาเนาะพี่น้องเนาะยี่สิบปลายกว่าหน่วยนี่พี่น้องเอ้ยเกือบได้สามสิบเนาะ เทิงน้อยเทิงใหญ่หั้นนะพี่น้อง ก็เฮ็ดผู้เดียวมันก็เมื่อยแหน่จักหน่อยเนาะ อีกแป๊บหนึ่งก็แล้วแล้วสลาก็สิดังไฟค้าง ค้างแล้วก็แบบค้างหม้อนี้ได้ละต้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต้มแล้วก็ต้มให้มันฟดๆเนาะให้น้ำมันบกนิดจักหน่อยให้มันเป็นแบบกำๆหั้นนะพี่น้องเราจั่งปรุงแล้วก็มาเฮ็ดมาใส่กระตาจั่งซี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็ไปตากไว้เนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สลัดกับผักหมักม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เนาะพี่น้อง อู้เกือบเกือบครึ่งหม้อเนาะพี่น้องเนาะ อิเละอยู่ตอนนี้สลัดก็ดังไฟเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็สิค้างหม้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวสลัดสิใส่น้ำประมาณหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ ยานมันกามโพดเนาะนี่เนาะพี่น้องประมาณครึ่งจอกเนาะ เฮาก็เบิ่งก่อนเนาะคันมีน้ำแล้วเฮาก็ จะบ่ใส่แต่ว่าอันนี้มันบ่มีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่ให้มันไหม้เนาะพี่น้องเนาะเราต้องใส่น้ำหน่อยนึง โอเคตอนนี้เราก็ถ้าให้มันฟดเนาะพี่น้องเนาะ มะม่วงที่สาราต้มหั้นนะมันฟดแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เอามาเบิ่งนำกันเลยเนาะจุไฟก่อนพี่น้องเลย สาราดังพื้นเอาเนาะบ่ได้ใส่ถ่านเนาะพี่น้องนี่มะม่วงของสาราก็ว้าวเกือบไหม้ <laughs> บ่ไหม้ดอกเนาะน้ำไหม้หลายปานนี้บ่ไหม้ดอก <laughs> ครั้งแรกในชีวิตได้นี่มาเฮ็ดมะม่วงแผ่นนี่พี่น้องเอ้ยทันไหม้นี่เว้ย <laughs> จักสิว่าจักสิ เป็นหรือบ่เนาะพี่น้องก็คือสิเป็นอยู่เนาะ มันบ่เละปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมีมะม่วงสุกแล้วก็มะม่วงกำลังเหิมๆหั้นนะพี่น้องมันก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็สิพยายามเน็กๆๆๆให้มันเละ สม่ำเสมอว่าซั่น เดี๋ยวก็ปะอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันฟดแล้ว โอเคเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เริ่มหมดก็มาเบิ่งสภาพคนเฮ็ดก่อนเนาะพี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้มานอนหลายๆพี่น้องเอ้ยอยู่กับไฟเนาะถ้ามาเบิ่ง มะม่วงแพนของเราเนาะนี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ นี่มันสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะเราสิคนเบิ่งเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเราก็สิปรุงเลยเนาะพี่น้องเนาะน้ำก็บกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เนาะ ว้าวหอมหอม หน้าตาดีหลาย กว่าเราสิได้มะม่วงหลายซ้ำนี่มาเบิ่งสภาพคนเฮ็ดพี่น้อง <laughs> จน อาบน้ำเหือเลยเหือแตกสะเลยพี่น้องเนาะ จะดีมีอันนี้พัดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสลาก็สิปรุงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิตากใส่กระตาได้หยังประมาณนี้แล้วไปตากอยู่นอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้อากาศมันก็คือแบบมันสิฝนตกจั่งใดบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ อากาศมันครึ้มเนาะพี่น้องมันบ่แดดคือที่ผ่านมาเนาะโอเคเดี๋ยวสลาสิปรุงให้เบิ่งเลย ตอนนี้มะม่วงของสลากะ นี่เนาะปรุงไปที่เรียบร้อยโอ้ฮอต <laughs> ปรุงไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็สิตากใส่นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะนี่เรามาเบิ่งนำกันเลย นี่เนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเย็นจักหน่อยแป๊บนึง ว้าว อืม หอมชื่นใจ อยากกินกับข้าวร้อนๆเด้เนาะพี่น้อง มันเฮาตากมันแห้งแล้วเราก็กินกับข้าวร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม หอม หอมจังเลย เดี๋ยวเราก็สิตากใส่นี่เลยเนาะ เป็นแผ่นหนาๆเลยเนาะ จ้า อืม ว้าว แผ่นยาวพี่น้อง ฮ้อนอีหลี ฮ้อนอีหลีเด้อจ้า เฮ็ดแผ่นยาวแผ่นใหญ่นะพี่น้องเนาะ ว้าว อืม หอมอีหลี เดี๋ยวเราก็ไปตากอยู่แดดเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันแห้งๆเนาะ ตอนนี้เราก็ตากใส่กระตากไปก่อนเนาะ บัดแห้งๆแล้วเราจั่งไปตากใส่ไม้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเคยกินบ่ หมากม่วงแผ่น หอมๆหวานๆแซ่บๆ ได้สองแผ่นประมาณนั้นพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันแผ่นน้อยก็สิได้ประมาณสี่ห้าแผ่นเนาะ แต่ว่าสลาสิเฮ็ดแผ่นใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสลาบ่มีกระตากว่าซั่นซะ ว้าว แผ่นใหญ่นี่ละดีพี่น้องเอ้ย เวลากิน <laughs> มันดีเวลากินนะพี่น้อง แผ่นใหญ่เนาะ จั่งบ่หมดไวหั้นนะ <laughs> มันจั่งบ่หมดไวหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิใส่กระตากเบื้องนี้อีกเนาะ สิแบ่งๆกัน นี่เนาะพี่น้อง มาใส่เบื้องนี้ต่อ โอ้ย ร้อนเนาะพี่น้อง ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย หมากม่วงแผ่นของซาร่า ฝีมือล้วนๆเนาะพี่น้อง เกือบเป็นลมเนาะ กว่าสิแล้ว อากาศมันร้อนหลายพี่น้องเอ้ย สละย่านแต่มันไหม้เนาะพี่น้องเนาะโอ้พยายามคนเนาะ คันไหม้นี่ว้ายบ่ได้เรื่องเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มันเหม็นนะ ถือว่า สละเฮ็ดมะม่วงแผ่นสมบูรณ์แบบอีหลีเนาะมันบ่ไหม้เนาะพี่น้องเนาะ คันว่ามันไหม้แล้วเขาเจ้าว่า มันบ่แซ่บหั้นนะ <laughs> เรากินมันบ่แซ่บอะพี่น้องมันจะเหม็นเนาะ แต่ว่าอันนี้มันบ่ไหม้เลยพี่น้องว้าว หอมหอม อยากกินนะเด้พี่น้องเอ้ย สละมากมักได้พี่น้องกินกับข้าวหั้นนะพี่น้องเฮา ซอยข้าวถึงอีฐานะมันยังร้อนหั้นนะพี่น้องมากินกับมะม่วงแผ่นโอ้ยแซ่บ มันแซ่บซ้ำๆกันตอนเฮากินมากับมะม่วงสุกหั้นนะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มะม่วงแผ่นของสลาก็เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เราก็ มาตากแผ่นอยู่ที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวสลาก็จะมาไปตากอยู่แดดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนาะสลาก็ สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้สลาได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สลาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิขอตัวไปก่อนไปตากมะม่วงแผ่นเนาะบ๊ายบาย โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สลาก็เอามะม่วงแผ่นมาตากไว้เนาะ แดดอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าแดดแห้งมันจะสิแห้งไวแต่ว่าอันนี้ตากใส่ลมเอาเนาะพี่น้อง ได้สองแผ่น หอมจังเลย